กราบสวัสดีพี่น้องชาวตามประสา channel ทุกท่านครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่น้ำลดนะครับ น้ำลดตอนกลางคืน แต่วันนี้น้ำจะลดดึกหน่อยน้ำลดช่วงประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับ เที่ยงคืนกว่าๆกับตีหนึ่งถึงประมาณตีสี่ และก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยครับผม ก็ ไปหา ปูอีกหนึ่งวัน แต่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่น้ำลดแต่ว่าลดลงไม่เยอะเหมือนทุกวันนะครับผม วันนี้ จะได้มากได้น้อยแค่ไหนมาดูกันครับผม อย่าลืมนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกลิ้งให้ตามประสา channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมผมและนี่ก็เป็นวันที่3นะครับ ที่ออกไปหาปูในวันที่น้ำลงตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็จะเก็บโยได้นะครับ คือเบ็ดตกปลา นะครับ เป็นเหยื่อปลอม ที่คนเขาไปตกปลากันแล้วทีเนี้ย มันไปเกาะกับก้อนหินแล้วเขาก็ดึงเอ็นขาดนะครับ มันก็หล่น ถ้าเจอแบบนี้ผมก็เก็บนะครับ เจอเบ็ดผมก็เก็บนะครับ เก็บ ถ้าอันไหนที่มันยังดีผมก็เอาเก็บมาไว้ใช้ต่อ อย่างเช่นตัวนี้มันดีผมก็เอามาใช้ต่อ แต่ถ้าตัวไหนที่ มันไม่ดีมันเสียหรือว่ามันจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นอย่างเงี้ยผมก็ เอาทิ้งนะครับผม วันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าน้ำลงไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวผมเทให้ดู วันนี้ได้นี้นะครับ วันนี้ก็จะได้ปูไอเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ปูใบ ไม่ยอมปล่อยกันเลย โตพอๆกันนี่ครับ เดี๋ยวผมขอคัดแยกก่อนนะ ก็จะมีในเหยื่อปลอมที่ผมได้มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ไม่มีเบ็ดนะครับ เป็นแค่ตัวเหยื่อเฉยๆ โอเค ขออนุญาต คัดปูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้ เป็นไซส์เล็กนะครับ ผมจะเอาไว้ดอง น้ำปลานะครับ เป็นตัวโตอยู่ในนี้ วันนี้น่าจะได้รวมๆกันประมาณ2 กิโลนะครับ อันนี้เป็นปูที่เพิ่งถอดคราบมายังตัวนิ่มอยู่เลย เดี๋ยวหาที่เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ค่อย ทำ พรุ่งนี้ค่อยทำต่อค่อยต้มน้ำ ดองนะครับ แล้วก็ส่วนปูตัวโตก็ค่อยทำเมนูอาหารเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตามประสา channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำแนะนำดีๆ ก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำอะไร อยากให้ผมทำอะไรให้ดู เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนๆผมจะให้ดูความแข็งแรงของปูใบนะ สำหรับคนที่คิดจะจับมือเปล่าระวังให้ดีนะครับ เพราะปูตัวนี้แข็งแรงมาก และเวลาเขาหนีบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกรามเขา เวลาเขาหนีบเขาจะไม่ปล่อยเลยนะครับ จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง จะกระดองแตกหรือว่ากรามแตกกล้ามหัก นะครับ ฉะนั้น อย่าเอามือเปล่าๆไปจับเขาโดยเด็ดขาดนะครับ มันอันตรายมาก เนี่ยครับดูกล้ามของเขา ไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ และกล้ามเขาหนามากนะผมจะบอกให้ เวลาเราทำกับข้าวหรือว่านึ่งเสร็จ เราต้องใช้ค้อนทุบนะครับ แล้ว เปลือกเขาจะหนามาก ฉะนั้น เขาจะแข็งแรงที่สุดครับ จะแข็งแรงมากๆเลย ที่ผมจับปูใบได้หรือว่าจับปูใบเป็นนะครับ ผมไม่ได้แบบว่า สุ่มสี่สุ่มห้าจับได้เลยนะครับ ผมก็มี เพื่อนๆพี่ๆสอนเหมือนกันนะครับ สอนวิธีการจับแล้วก็ ทดลองดูนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ อันนี้เตือนกันด้วยความหวังดีจริงๆนะครับ จับปูทุกชนิดแหละต้องระวังเพราะว่า เวลาเขาหนีบนี่มันสุดยอดความเจ็บเลยนะครับผม อันตรายมากๆ